สวัสดีครับผมเชฟเรียวครับ มื้อนี้ผมกับสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนู หน้าหนาวครับ โอ้หนาว มื้อนี้ ก็บ่คิดหยังยากครับเมนูหนาวมีเมนูเดียวคือ ปิ้งข้าวจี่ครับ วัตถุดิบ หลักก็คือนี่ครับ ไข่ครับ เครื่องปรุง เกลือครับเตรียมเขาไว้นำ แล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์การเฮ็ดกะสิมีไม้ครับเราไว้อย่างดี แล้วก็ถ้วยกับซ้อนเอาไว้ตีไข่ครับ ขั้นตอนแรก ตีไข่ก่อนเลยครับ พอ ตี ไข่บ่ต้องปรุงด้วยครับ ต่อไป ปั้นมันแน่นๆเด้อครับ ย่ามถือ ย่ามถือไข่มันจังบ่ย่อยนี่ก็สิได้จังซี่ล่ะ ใส่เกลือครับ พอ ปิ้งบาดนี้ บ่ยาก ปิ้งข้าวจี่นี่เฮากับปิ้งพ่อแบบ เขามันแห้งๆเด้อครับเป็นมันสิเบิ่งง่ายๆดอกมันสิเป็นแห้งๆแบบแนวใหม่ๆแต่ว่าบ่ให้มันใหม่น่ะ นะผู้ใดอยากได้แบบ ไข่หนาๆ แบบกัดเข้าไปมีแต่ไข่ก็ต้องเฮ็ดหลายๆรอบครับใส่ไข่ใส่ไข่แล้วเฮ็ดมาใส่หลายๆรอบให้ไข่มันน้ำน้ำน้ำยังเป็นตากิน นี่นี่ครับเบิ่งนี่ บ่ยากครับเมนูบ้านๆเมนูหลักของอีสานเลย นี่ข้าวจี่ หน้าหนาวนี่ก็ต้อง เมนูเดียวเท่านั้นนะครับ ปิ้งปิ้งข้าวจี่น่ะ ง่ายๆแต่ว่าแซ่บเบิ่งครับบรรยากาศตรงหน้ากะ เย็นสบายครับร่มรื่น นะครับเฮาก็เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆเด้อครับใส่ไข่ใส่ไข่ผู้ใดอยากได้หนาๆก็มันมันเฮ็ดจักหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนเฮ็ดแล้วเด้อครับ นี่แหละครับ หน้าตากะสีออกมาโอ้ยเสียบเสียบซอดซอดซอด หน้าตากะสีออกมาเป็นแบบนี้เด้อครับกับเมนูปิ้งข้าวจี่ยามหนาวครับ นะเพื่อสิได้กิน โอ้เสียบเอาไหลไหลไหล พร้อมเสิร์ฟครับ โอ้เมาแม่ ผลไม้นี่ อู้
เป็น
แซ่บใช่ว่าหอมไข่
อืมของไข่ ไข่หนาๆเลย สุดยอด
อืมแซ่บ
ฮ้อน